บริการใหม่จากธอส ยื่นคำขอกู้เพิ่มผ่านแอป GHB ALL ส่งความสุขในยุค New Normal ด้วยบริการดิจิทัล เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ ง่าย สะดวกรวดเร็ว บริการที่ถูกยกระดับชีวิตวิถีใหม่เพียงล็อกอินเข้าแอป GHB ALL คลิกปุ่มเมนูหลักแล้วเลือกกู้เพิ่ม 4 ขั้นตอนการกู้เพิ่ม แบบจบได้แบบไม่ง้อเอกสาร 1. ยืนยันข้อมูลส่วนตัว 2. ยินยอมเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ต 3. ทราบผลการขอวงเงินกู้เพิ่มเบื้องต้น 4. ธนาคารจะติดต่อกลับภายใน 3 วัน แล้วก็มาถึงขั้นตอนยืนยันข้อมูลส่วนตัว ตรวจสอบให้ครบ ถ้ามั่นใจว่าถูกต้องก็กดปุ่มต่อไป แล้วเราก็จะเจอกับข้อกำหนดและเงื่อนไข อ่านให้เข้าใจ จากนั้นก็เลือกยอมรับเงื่อนไขบริการ และคลิกปุ่มยินยอมสีส้ม จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนการตรวจดูเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ sale sheet ประเภทสินเชื่อ อัตราดอกเบี้ย และเงื่อนไขอื่นๆ คลิกต่อไป จากนั้นระบบก็จะส่งเอกสาร sale sheet ไปที่อีเมลของเรา จากนั้นเราก็เข้าสู่ขั้นตอนของการยินยอมเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยเมื่อคลิกปุ่มยินยอม ระบบจะส่งรหัส OTP ไปยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้ เสร็จแล้วใส่รหัส OTP เพื่อยืนยันภายในเวลาที่กำหนด ถ้ากดผิดก็ขอรหัส OTP ใหม่ได้ และเมื่อหน้าจอแสดง NCB Slip ก็กดต่อไป จะมีเครื่องหมายถูกแจ้งว่าเอกสารถูกส่งไปยังอีเมลของท่าน จากนั้นก็สามารถเปลี่ยนแปลงวงเงินกู้เพิ่มได้เองตามต้องการ พ่วงด้วยตัวช่วยคำนวณอัตโนมัติ เพียงคลิกคำนวณเงินงวดกู้เพิ่ม และกดตกลง ระบบก็จะส่งใบสรุปรายละเอียดการกู้เพิ่มไปยังอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ พร้อมปุ่มสีส้มตกลง ที่เมื่อคลิกดำเนินการต่อ ก็จะแสดงผลสรุปวงเงินกู้เพิ่ม และเงินงวดให้เรียบร้อย โดยไม่ต้องเตรียมเอกสารมากมายให้วุ่นวาย เพียงรอผลอนุมัติแจ้งผลการขอวงเงินกู้เพิ่มภายใน 3 วันทำการ สร้างประสบการณ์ใหม่บนโลกดิจิทัลแบบไร้รอยต่อด้วย GHB ALL แอปดีๆ เพื่อคนมีบ้านจากธอส ธอสทำให้คนไทยมีบ้าน